ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงการแจกตำนานฟรีตัวที่2ทุกคนก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการรับฟรีตำนาน Epic ตัวที่2นะครับก็มีข่าวสารที่ต้องทำยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็คืออยู่ในช่วงของ eFootball Festival กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการแจกฟรี Epic อีก 1 ตัวทุกคนหรือว่าการแจกตำนานฟรีตัวที่2นะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับได้มีการแจกฟรีไปแล้ว 1 ตัวนะครับสำหรับการลุ้นฟรีนะทุกคนและก็อันนี้นะครับเป็นการแจกฟรีจากการนำ quest นะทุกคนก็คือรับเพิ่มอีก 1 ตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับการเปิดฟรีในส่วนของ Epic การ์ดเขียวนะครับ ก็ทำยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะทุกคนเข้ามาที่ในส่วนของ mission กันทุกคนนี่เลยนะครับ แล้วก็เจอกับแคมเปญ Objective ทุกคนกดเข้ามาเลยนะครับจะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาเลยทุกคนอันนี้คือเป็น ID ที่ผมยังไม่ทำการเคลียร์สัก quest เลยนะครับก็มาทำการไล่เรียงให้แล้วกันนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับเริ่มที่อันแรกนะครับใช้นักเตะของลีกวัน US คนหรือว่าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเข้าไปยิงประตูในส่วนของทัวร์อีเวนต์อันนี้นะครับวันนี้ก็ผ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ quest แรกนะครับทำตามนั้นได้เลยนะทุกคน ต่อมาอันที่2นะครับใช้นักเตะของอิตาเลียนลีกทุกคนหรือว่ากันโชเซริอิตาลีนะครับใช้ในทัวร์อีเวนต์อันเดิมเลยนะครับและต่อมาอันที่3ทุกคนใช้นักเตะของลาลิกาสเปนหรือว่าสเปนลีนะครับไปเล่นในทัวร์อีเวนต์ของ starter อันนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ3 quest แรกนะทุกคน และต่อมานะครับเข้าไปเล่นในโหมดของ Challenge Event นะทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เข้าไปเล่นในโหมดนี้นะครับก็ผ่านไปทันทีนะครับสำหรับ quest ของภารกิจที่4นะครับ และต่อมาภารกิจที่ 5 ก็คือเข้าไปเล่นในโหมดลีกกับคนหรือว่า Division หรือ rank ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็น quest ที่ 5 นะครับ เมื่อทำตามนั้นนะครับก็จะได้แต้มสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะได้รับของรางวัลสูงสุดก็คือ150ทองแล้วก็ item change เดียวการเปิดแพ็คตำนานฟรีอีก1ครั้งนะครับสำหรับใครที่ทำครบมาทั้ง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วก็คือขึ้นมาแค่ 19/20 นะครับและก็สัปดาห์นี้นะครับถ้าใครที่ทำเพิ่มเติมได้ 1 อันนะครับก็รับฟรีทันทีในส่วนของ item change เดียวการเปิดตำนานฟรี 1 ครั้งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มีใครทำผ่านครบกันแล้วบ้าง เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับการแจกตำนานฟรี epic การ์ดเขียวนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ทำนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปทำตามที่ผมไล่เรียงไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับสำหรับ การเปิดตำนานฟรีตัวที่ 2 นะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตัวแรกนะครับ เปิดได้ใครกันบ้างแล้วก็ตัวที่2นะครับอยากได้ใครกันบ้าง หรือว่าใครที่เปิดไปแล้วนะครับ ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารการแจกตำนานฟรีตัวที่ 2 และก็แจกทองฟรีเพิ่มเติมอีก 150 ทองนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
It forward.